ขอเจริญพรโค้งสุดท้ายของชีวิตที่เราทุกคนมีสิทธิ์เข้าโค้งไม่เข้า น้องคเนศสาธลลัย ลูกศิษย์อายุสิบห้าปีเมื่อครั้งเด็กเล็กได้บวชเณรวันนี้พ่อกับแม่ต้องมาจัดงานศพให้กับลูกชาย นับว่าเป็นความเศร้าโศกเสียใจโดยเฉพาะศพของเด็กๆแต่ภาพรอยยิ้มที่ทุกคนควรจะจดจำเพื่อนๆทุกคน ไม่เคยลืมภาพของเพื่อน เมื่อเราท่านทั้งหลายจะไปงานศพใครเมื่อเรามองว่าโถ ไม่น่าเพราะจริงๆแล้วไม่แน่ ไม่แน่ปู่ย่าตายายกับหลานใครจะไปก่อนใครไม่มีใครทราบได้เลย เบื้องหลังของโลงใบนี้ไม่ได้แตกต่างจากเบื้องหลังของชีวิตที่น้อยคนจะเข้าไปดูด้วยสมาธิ ว่าเราเคยมีอะไรอย่างไรชีวิตดับมากี่ภพกี่ชาติดังที่พระพุทธเจ้าสอนพ่อต้องมายืนประกาศในงานศพบอกว่าลูกเอ๋ย ไม่ต้องร้องไห้เพื่อนไปแล้ว เพื่อนได้จากน้องไปแล้ว วันนี้ขอให้ตั้งใจใช้ชีวิตอย่าให้ดับไว เหมือนกับธูปเทียนที่บ่งบอกว่าจุดติดแล้วก็มีโอกาสที่จะดับได้ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น ท่านทั้งหลาย ไม่แน่เพราะชีวิตไม่น่าหรือไม่น่าเพราะมีความไม่แน่เมื่อเพื่อนๆมาส่งเพื่อนวันหนึ่งเพื่อนๆก็ถูกเพื่อนมาส่งชีวิตเราทุกคนล้วนแต่มาและส่งกันพัดลมที่เป่าวันนี้ไม่มีเพื่อนๆนั่งอยู่ด้วยกันได้รับความเย็นร่วมกัน แต่ครั้งหนึ่งในชีวิตเพื่อนเคยดูแลกันและเชื่อว่าตอนเป็นก็เลี้ยงกายแม้นตอนตายเราก็จะไม่ทิ้งวิญญาณกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้แม้นแต่หลวงปู่หรือพระเจ้าอยู่หัวก็สิ้นเช่นเดียวกันวันนี้ไม่มีใครย้อนทางกลับ น้องคเนศไม่ได้ย้อนทางกลับเส้นนี้อีกแล้ว ทุกโค้งของชีวิตพึงตั้งสติในการระวังไว้เพราะชีวิตคนมีโอกาสจะหลุดโค้งของชีวิตพึงตั้งสติด้วยสมาธิและเจริญปัญญาของเราเพื่อความเจริญทั้งโลกนี้โลกหน้าเจริญพร